สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้มาตามชื่อคลิปเลยเราจะมารีวิว palette นี้นะคะจาก AR ค่ะ AR Everyday Palette นะคะเรามาด้วยกันทั้งหมดตามแบบภาพที่เห็นเลยคือ2ลุคด้วยกัน palette ในวันนี้เขามีคอนเซปต์ที่ว่าแต่งสนุกสวยทุกลุคเราก็เลยจัดมาเฮ้ยลุคเดียวมันก็อาจจะดูไม่ครอบคลุมเท่าไหร่สำหรับลุคนี้ก็คือจะแบบเบาๆใสๆใช่ไหมก็นั่นแหละก็เลยจัดมา2ลุคให้ดูความแตกต่างว่าเขาเนี่ยไปได้ถึงขั้นไหน palette นี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด6เฉดสีด้วยกันนะคะและก็ราคาเนี่ยหลักร้อยเบามากๆคือราคาแค่149 บาทก็อย่างที่เห็นสำหรับลุคเนี้ยก็คือคิ้วตาแก้มได้เลยยังหาซื้อได้ง่ายด้วยก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยใน palette เนี้ยมีด้วยกัน2เนื้อก็คือเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ swatch ปาดทีเดียวคือชัดเจนเลยอย่างที่ขึ้นให้ดูนะคะสวยมากๆคือเป็น palette ที่ everyday palette จริงๆคือสีใช้งานง่ายสามารถแต่งแบบเบา soft ใสไปเรียนไปทำงานได้ไปปาร์ตี้ก็ได้วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูว่าได้จริงไหมสำหรับลุคนี้ที่เห็นกันอยู่ก็คือจะเป็นลุคแรกลุคแบบไม่ถึงกับเบามากแต่ว่าไม่ได้หนักจัดเต็มแต่งลุคแรกลุคที่2เนี่ยต่างกันยังไงนะคะแต่ว่าใช้แค่ palette เดียวจริงๆนะคะไปดูกันเลย แต่งลุคแรกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะลุคแรกแก้วก็เลือกมาให้โทนเป็นออกโทนส้มแล้วก็ไม่หนักมากเป็นลุคเบาๆการที่เอาอันเนี้ยมาทำเป็นไฮไลท์เนี่ยสวยมากคือจะเห็นเลยว่าคิ้วเด่นแล้วก็ไฮไลท์เนี่ย สวยมากเล่นแสงดีมากเนื้อดีเนื้อละเอียดนะคะและที่สำคัญคือเนื้อเขาไม่เป็นฝุ่นเลยทุกคนคือแต่งออกมาแล้วดูลุคดูละมุนมากๆสวยมากทับใจแรงนะคะใครชอบลุคนี้ก็ลองคอมเมนต์กันนะว่าชอบโทนประมาณนี้นะคะแต่งออกมาแล้วแบบน่ารักอ่ะไม่น่าเชื่อว่าราคาแบบหลักร้อยเนาะไปดูกันเลยสำหรับลุคที่2นะคะก็จะแบบแน่นกว่านี้แน่นอน ต่อกันที่ลุคที่2เลยนะคะก็เปลี่ยนฉากเปลี่ยนอะไรนะก็คือจะแต่งต่อจากลุคนี้นะคะไปเริ่มแต่งกันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคที่ 2 ของเราบอกเลยว่าลุคเนี้ยคือแน่นขึ้นสีอายแชโดว์ของเรานะคะ คือไม่เป็นผงผงออกมาเลยจะเห็นว่าตอนที่แต่งคือน้อยมากนะ คือ pigment เขาดีแล้วก็เนื้อละเอียดสำหรับลุคเนี้ยก็คือเพิ่มสีน้ำตาลให้ชัดขึ้นมานะแล้วก็ตาแบบแน่นๆ คิ้วก็คือเพิ่มหางออกมาอีกนะยาวกว่าลุคแรกนะคะ ให้ดูแบบมีความต่างในเรื่องของทรงคิ้วสำหรับลุคที่ 2 ของเรานะคะ ให้ทุกคนคอมเมนต์ดีกว่าว่าให้แก้วรอดหรือเปล่าคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าโอเคไหมลุคนี้นะวันนี้นะคะก็เป็นไงจัดเต็มมากๆสำหรับรีวิวหรือว่าแต่งหน้าไม่แน่ใจเพราะว่าหน้าแน่นมากวันนี้นะคะ ก็สำหรับตัว AR My Everyday Palette นะแก้วคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในการที่จะแบบซื้อมาลองเล่นกันเนาะไปก่อนหน้านี้แก้วมีการลองแบบว่าทาเป็นแบบใช้ทั้งวันมาแล้วนะแก้วว่าเขาอยู่ติดทนเลยแหละใช้ทั้งวันก็คือไม่ได้หลุดหายจางไปอะค่ะส่วนใครที่ยังไม่เคยลองหรือว่าใครที่มีอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะแต่งออกมาเป็นยังไงนะคะก็ลองเอา2ลุคที่แก้วมาทำวันนี้ไปลองแต่งกันดูนะคะลากันไปเท่านี้นะคะจะบอกว่าหน้าวันนี้คือแน่นสวยชอบประทับใจนะสำหรับพาเลตนี้ก็ไปลองกันดูนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย